วันนี้เราไปพบปรมาจารย์ด้านถ่านไม้นะครับ ถ่านไม้ไผ่ของประเทศไทยมา อาจารย์กิตตินะครับ แล้วเราก็ได้ผงวิเศษที่ใช้สำหรับดีท็อกซ์ร่างกายมา นี่เราจะชงเป็นเครื่องดื่ม อันนี้คือผงของถ่านไม้ไผ่นะครับ เพียง 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาด จะอุ่นก็ได้ จะเย็นก็ได้นะครับ มันยังไงก็ละลายหมดพอสมควรนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน จะเห็นได้ว่าดำเนียนมากนะฮะ คล้ายๆ ขี้โคลน แต่มันดำมาก นี่คือน้ำของผงถ่านทั้งหมด ในนี้มันมีสารกำจัดอนุมูลอิสระนะครับ ปล่อยประจุนะครับ เนกาทีฟไอออนด้วยนะครับ
แคลเซียม
ทำให้เราไม่ เอาง่ายๆ ว่าเราจะไม่เป็นมะเร็งถ้าเราทานอย่างนี้เรื่อยๆ นะครับ จากความรู้ที่ท่านให้มา เราก็จะลองดูฮะ ผมจะกินสดๆ เลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการดีท็อกซ์ร่างกาย ยิ่งกว่าเอากาแฟหรือยิ่งกว่าเอาชาเข้าไปในร่างกายอีกนะครับ ตัวนี้จะสุดยอดมาก โอเค กินไปเลยนะครับ
เลยครับ
ไม่มีรสชาติ จืดสนิท จะมีเพียงผงถ่านนิดหน่อยที่ยังตกค้างอยู่ อันนี้ก็เสียดายของนะฮะ เพราะโลนึงเป็นพันนะฮะ ท่านก็อนุเคราะห์เรามาด้วยราคาที่ย่อมเยาหน่อย ก็จะกินอย่างนี้ไปอีกประมาณสัก 7 วันนะครับ แล้วก็ถ้าได้ผลยังไงจะมารีวิวให้เพื่อนๆ ทราบอีกที ขอบคุณครับ